นี่ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันตอนที่ยังไม่มีผัวหรอกนะเพราะฉะนั้นแกต้องอยู่ที่นี่
โอ้ป้าแต่เฮ้ยป้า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  ป้า ป้าทำอะไร
ฉันจะไปเชิญบาทหลวง
โอ้ป้าเปิดประตูดิ
พรุ่งนี้เช้าแกต้องแต่งงานกับลูกสาวฉัน
กูไม่ตรงไม่แต่งอะไรแล้วป้าเปิดประตู อะไรเนี่ยป้า
ฉันอยากให้แกแต่งงาน
นี่ ถึงผมจะเป็นขอทานนะแต่ผมเลือกนะครับผมไม่แต่งกับป้าหรอกเอาไป
นี่ ไม่ได้แต่งกับฉันแต่แต่งกับลูกสาวของฉัน
โอ้โหโคตรสวยเลยอะ แต่ไม่แต่งอะ
นี่ คิดดูให้ดีก่อนนะ ตามฉันมา
อะไรของป้าวเนี่ย อะไรของป้าเนี่ย
ถ้านายยอมแต่งเงินทั้งหมดนี้จะเป็นของนาย
โอ้โหโคตรเยอะเลย
แต่งไม่แต่ง
แต่งครับ
อืม
เออเดี๋ยวป้า คือผมสงสัยอะลูกสาวป้าก็สวยขนาดนั้นทำไมต้องมาแต่งงานกับขอทานแบบผมเนี่ย
เพราะเธอกำลังจะไง
อุ้ยอะไรวะเฮ้ยป้าเดี๋ยวเพิ่งป้าเปิดก่อนเปิดไงวะ โอ้ยเชี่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 ย ป้าเธอยังไม่นี่
ใช่ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ แต่อีกไม่นานก็คง เพราะฉะนั้นฉันอยากให้แกช่วย
ไม่เอาแล้วผมจะกลับบ้านผมไม่แต่งแล้ว
นี่ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันตอนที่ยังไม่มีผัวหรอกนะเพราะฉะนั้นแกต้องอยู่ที่นี่
โอ้ป้าแต่เฮ้ยป้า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  ป้า ป้าทำอะไร
ฉันจะไปเชิญบาทหลวง
โอ้ป้าเปิดประตูดิ
พรุ่งนี้เช้าแกต้องแต่งงานกับลูกสาวฉัน
กูไม่ตรงไม่แต่งอะไรแล้วป้าเปิดประตู
เลิกตะโกนได้แล้วคุณ
เฮ้ยแหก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  โอ้โหสภาพยังเดินได้อะ
ก็ใช่ไง แต่ก่อนฉันจะไปอ่ะ คุณต้องสวมแหวนให้ฉันก่อนใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะผมจะออกไปจากที่นี่
แต่แค่คุณสวมแหวนให้ฉันคุณก็ได้ตังค์แล้วไม่ใช่เหรอ
คือผมเป็นขอทานก็จริงนะแต่ผมไม่ได้บ้าเว้ย
เออแต่ว่าฉันเหลือเวลาอีกแค่แป๊บเดียวฉันก็จะแล้วนะ
คุณจะตายไปดิผมไม่ได้อยากตามคุณไปซะหน่อย
เออแล้วแหวนฉันล่ะคุณแหวนฉันล่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เว้ยกูไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย เอ้ย นี่คุณเอาแหวนฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณเดินตามผมมาทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้เดินซะหน่อยฉันวิ่งมาเมื่อกี้คุณไม่เห็นเหรอ
คุณกระโดดออกนอกหน้าต่างแล้วก็วิ่งตามผมมาห้ากิโลด้วยไอ้ชุดแบบนี้เนี่ยนะ
อืม
แป๊บนึง อืม อ่ะเอาไปใส่ก่อน ไม่อยากเห็นอะไรอุจจาตาแบบเนี้ย
ขอบใจนะ
เฮ้ย มึงจำได้ป่ะมึงติดกูอยู่อ่ะไม่กูกินก่อนดิ มา ต่อมา เดี๋ยวนะในแม่คุณบอกว่า คุณใกล้แล้วไง
ก็ใช่ไงฉันอ่ะใกล้จะได้เจอยมทูตแล้ว ฉันขอแหวนคืนเถอะนะคุณนะ
ได้ แต่ว่าคุณต้องกินให้หมดก่อน
จะให้ฉันกินอันนี้เนี่ยนะ แต่ว่ามันดูสกปรกมากเลยนะคุณ อีกอย่างอ่ะไอ้ขอทานคนนี้เขาก็จับไปแล้วด้วยถ้าขืนฉันกินไปอ่ะฉันต้องท้องเสียแน่ๆเลยไม่เอาอ่ะ
แล้วคุณจะกลัวทำไมเนี่ย คุณเองก็อยู่ได้ไม่นานนี่ดีไม่ดีอาจจะไม่ทันท้องเสียแต่ว่าคุณอาจจะตุยเย่ไปก่อนก็ได้นะเอาไปกินไปผอมแห้งแรงน้อยขนาดนี้ จะเอาปะเนี่ย
ก็ได้ แต่ถ้าฉันกินหมดเนี่ยคุณเอาแหวนคืนฉันด้วยนะ
รู้แล้วนะกินได้แล้ว
อืม อร่อยจังเลยอ่ะอร่อยมากเลยเนี่ย
ตอนนั้นในหัวผมคิดได้แค่สองเรื่องเท่านั้นแหละ เรื่องแรกคือคนที่กินเก่งขนาดเนี้ยไม่น่าจะใกล้นะ ส่วนเรื่องที่สองคือ เธอโคตรน่ารักเลย
อืม คุณมีของอร่อยแบบนี้อีกไหมถ้าอยากกินอีกอ่ะ
ได้สิ ตามผมมา ขอบใจนะเว้ย
ตาเธอกลมโตสวยมาก แก้มก็อมชมพูน่ารัก รอยยิ้มก็สดใส หัวเราะดังลั่นไปสามบ้านแปดบ้านแล้วมั้ง เราต่างกันมากเลย แต่การที่เราได้เจอกันมันเหมือนเรื่องมหัศจรรย์เลยนะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าเขียนบทขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยก็ได้ แต่ยังไงก็ช่าง เธอก็ยังแข็งแรงและก็ดูมีความสุขมาก และดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นระหว่างเราซะแล้ว หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกทีเลยแบบเนี้ย
คุณ ตื่นแล้วเหรอครับ
โห นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เช้าละ
แล้วนี่คุณเป็นอะไรอ่ะทำไมเหงื่อแตกเต็มเลย คุณร้อนเหรอ
อ๋อเปล่าไม่ได้ร้อนอาจจะเป็นน้ำค้างเมื่อคืนมั้งมันเกาะที่หน้า
นี่ร้อนก็บอกว่าร้อนเถอะ ฉันมีวิธีช่วยทำให้หายร้อนนะ แย่แล้วอ่ะ แม่ฉันกับบาทหลวงมาแล้วแน่ๆเลย ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วคุณเอ้ย ฉันขอแหวนคืนด้วย
คุณจะกลับไปทำไมอ่ะ
ก็กลับไปแต่งงานไง
แล้วคุณจะแต่งเพื่ออะไร
ก็เพื่อที่จะ ก็ เพราะว่าฉันกำลังจะมั้ง
ผมว่าคุณน่าจะรู้ดีที่สุดนะว่าคุณเป็นอะไรอยู่อ่ะ ผมงงมากเลยทำไมแม่คุณคิดว่าคุณกำลังจะ หรือว่าไปโดนหมอดูมั่วๆทักมาแล้วก็มาบอกคุณแบบนี้เหรอ
คุณอย่าว่าแม่ฉันนะ ที่แม่ฉันทำไปอ่ะก็เพราะว่าแม่เขารักฉันไง
ก็ใช่แต่ความรักที่แม่คุณมีให้คุณมันจะทำให้คุณอย่างช้านะ
ฉันไม่มีเวลาละฉันต้องไปละ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะไป ผมขอถามคุณตรงนี้เลยแล้วกันนะ คุณอยากมีชีวิตอยู่ต่อแบบมีความสุข หรือคุณจะเลือกทางเป็น
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวคุณไฟท์แล้วคุณพ่อไม่ได้มาด้วยเหรอคะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้คุณพ่อท่านติดธุระครับก็เลยให้ผมมาแทน
อ๋อค่ะถ้างั้นเชิญด้านนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะคุณไฟท์ ตั๊ก ตั๊ก ตั๊ก
โทษทีนะคะแม่
แล้วนี่เจ้าบ่าวแกหายไปไหนเหรอ มันหายหัวไปไหนเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่
ผมอยู่นี่ครับ
เออ คุณไฟท์คะ ช่วยทำพิธีแต่งงานให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ
ได้เลยครับ ในนามของพระเจ้า ขอให้ทั้งคู่รักกันดั่งไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ อาเมน ลำดับต่อไป เชิญทั้งคู่แลกแหวนกันได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะแม่
ยินดีด้วยนะครับ ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณไฟท์เดี๋ยวรบกวนตามฉันออกไปข้างนอกด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
นี่คุณจะเลือกทางเดินแบบนี้จริงเหรอ
ใช่ ฉันเนี่ย มั่นใจที่สุดในชีวิตแล้วแหละ อย่าลืมเอาเงินนี้ไปด้วยนะ ต่อไปนี้ฉันก็จะได้ใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปสักที จะไม่ต้องโดนแม่คอยบังคับอีกแล้วอะ่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะเอาเงินนี้เนี่ยไปสร้างบ้านหลังใหม่กัน แต่ว่าต้องมีแอร์ด้วยนะ จะได้ไม่ร้อนไง
ต่อให้มีเยอะขนาดไหนก็สู้ความเร่าร้อนคุณไม่ได้หรอกนะ
โอ้
ในช่วงเวลาที่มืดมิดของชีวิต ยังคงมีแสงสว่างและความหวังอยู่เสมอ สิ่งนั้นก็คือ ความรัก เป็นสิ่งมีค่าที่มีพลังมากกว่าความอีก
ครั้งแรกที่พบเจอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลาย ไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่